ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้เห็นพลังที่แท้จริงของเฉินเซี่ยง วูไคหมิงก็เริ่มขมวดคิ้วเขาเดาไว้แล้วว่าเป็นการยากที่เฉินเซี่ยงจะซ่อนพลังเอาไว้ มุมหนึ่งเขาก็มีความสุข แต่อีกมุมเขาก็กังวลว่าเฉินซี่อาจจะลงมือโหดเหี้ยมจนทำให้ชายวัยกลางคนพิการ เพราะนั่นจะเป็นการสร้างความเกลียดชังต่อแผ่นดินราชา แสงสีครามเป็นประกายปรากฏขึ้นรอบๆหมัดของเฉินเซี่ยงราวกับสายฟ้าก่อนจะกลายเป็นที่งูลำตัวหนาจะพุ่งไปรอบๆประกายแสงสายฟ้ากระจายออกไปทั่วทุกทิศทางจนครอบคลุมทั่วทั้งสนามต่อสู้ เฉินเซี่ยงปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของปราณมังกรครามออกมาก่อนที่พลังงานที่รุนแรงเหล่านั้นจะรวมตัวกันรอบๆหมัดของเฉินเซี่ยงชายวัยกลางคนคือผู้ใช้สายฟ้า มันเห็นว่าพลังสายฟ้าที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยออกมาแข็งแกร่งกว่ามันมากก่อนที่มันจะก้าวขึ้นบนเวทีหวางเสวียนได้บอกมันไว้ว่าเฉินเซี่ยงคือปีศาจน้อยที่เพิ่งบรรลุสู่ขอบเขตอันยิ่งใหญ่ดังนั้น จึงไม่จำเป็นตัวหวาดกลัวและสามารถทุบตีเขาได้ตามใจชอบแต่ตอนนี้ชายวัยกลางคนกำลังแอบด่าทอหวางเสวียนเพราะที่จริงแล้วเฉินเซี่ยงไม่ใช่ปีศาจน้อยแต่เขาเป็นเทพปีศาจตัวน้อยมากกว่า แค่รับปราณสังหารของเฉินเซี่ยงเข้าไปชั่วครู่ก็ทำให้มันหวาดกลัวแล้วชายวัยกลางคนคือผู้ที่บรรลุขอบเขตอันยิ่งใหญ่และไม่ใช่ผู้ที่จะล้อเล่นได้ง่ายๆแม้มันจะหวาดกลัวอยู่ครู่หนึ่ง แต่มันทำได้เพียงเค้นเอาพลังทั้งหมดออกมารับมือกับเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงค่อยๆเดินเข้าหาชายคนนั้นทีละก้าว ทีละก้าวชายวัยกลางคนเปล่งเสียงคำรามก่อนรัศมีสายฟ้าจะแผ่พุ่งออกมาจากหมัดขนาดยักษ์ของมันแต่ยังนับว่าได้กว่าเฉินเซี่ยงอยู่มากชายวัยกลางคนชกหมัดออกไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดผ่าลงมาจากท้องฟ้า เมื่อหมัดของมันถูกชกออกด้วยความเร็วขนาดนั้นอากาศพลันเกิดแรงปะทะเกิดเป็นคลื่นเสียงอันรุนแรงพุ่งตรงเข้าใส่เฉินเซี่ยงหมัดของมันทั้งรวดเร็วและแฝงไปด้วยปราณมหาศาลเกิดเป็นการจู่โจมที่รุนแรง ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังประมือกับผู้ที่อยู่ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับเขาทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขายอมรับว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมากหากว่าเขาไม่ได้บรรลุสู่ขอบเขตอันยิ่งใหญ่ บางทีเขาอาจจะพ่ายแพ้อย่างอนาถช้าไปหน่อยเฉินเซี่ยงยื่นมือออกไปคว้าจับหมัดของชายคนนั้นเอาไว้ก่อนบีบอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นเสียงสายฟ้าฟาดดังกระหึ่มก้องไปทั่วทั้งพื้นที่ ชายคนนั้นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเฉินเซี่ยงชกหมัดที่อัดแน่นด้วยปราณสายฟ้าออกไปกระทั่งหมัดแปรเปลี่ยนเป็นหัวมังกรแขนแปรเปลี่ยนเป็นแขนมังกรตรงเข้ากระทบเข้าที่ปลายคางของชายคนนั้น ทุกคนล้วนเห็นมังกรขนาดเล็กที่มีสายฟ้าพันรอบกำลังพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้น เมื่อประจักษ์กับพลังเช่นนี้กูตงเฉินพลันรู้สึกสั่นสะท้าน นี่แค่ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ยังทรงพลังขนาดนี้ หากเฉินเซี่ยงบรรลุขอบเขตนิพพาน พวกเขาคงไม่สามารถเอาชนะเฉินเซี่ยงได้แน่ เฉินเซี่ยงเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์ต่อสู้ ภายในหลุมลึกนั่นเขาต้องรับมือกับการจู่โจมทุกรูปแบบของหวงเจียนเทียนอยู่เสมอ เมื่อยามที่หวงเจเอียยนเทียนยังเยาว์ เขาท้าทายและประลองไปทั่วทุกพื้นที่ ตัวเองก็ครอบครองปราณห้าธาตุเช่นกัน ทำให้เขาสามารถจำลองการต่อสู้มากมายหลายแบบตามความทรงจำของเขากับเฉินเซี่ยงได้ เมื่อยามที่เขาต่อสู้กับหวงเจียนเทียน เขาต้องเผชิญหน้ากับการจู่โจมที่รุนแรงและรวดเร็ว ทำให้ความเร็วของชายคนนี้กลายเป็นช้าไปในสายตาของเขา ตอนนี้เขาได้คุ้นเคยกับความเร็วในการจู่โจมของหวงเจียนเทียนแล้ว แม้ว่าเขาจะหลบมันได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ท้ายที่สุดเขาก็ต้องโดนทุบตีด้วยการจู่โจมที่รวดเร็วกว่าเดิม แค่หมัดเดียวของเฉินเซี่ยงก็ทำให้ชายคนนั้นถอยไปหลายก้าว หัวของมันหันแหงนไปอีกทางโลหิตไหลรินที่มุมปาก สิ่งที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจคือรอบกายของชายคนนั้นมีสายฟ้าปะทุขึ้น พลังสายฟ้าของเฉินเซี่ยงปะทุขึ้นที่ร่างกายของชายคนนั้น ซึ่งนั่นหมายถึงหมัดของเฉินเซี่ยงมีพลังสายฟ้าที่รุนแรงกว่ามาก กระทั่งเข้าจู่โจมร่างกายของชายคนนั้นได้ภายในพริบตา ชายคนนั้นถูกชกด้วยพลังที่รุนแรง ผู้คนย่อมเดาได้ชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บมากขนาดไหน นี่เจ้าทนรับหมัดไม่ได้เหรอ เฉินเซี่ยงเหยียดหยาม แต่ดูเหมือนชายคนนั้นจะโกรธแค้นมากขึ้น มันฝืนบิดหัวของมันกลับมาแต่ สิ่งที่มันเห็นคือสายฟ้าเป็นประกายกำลังพุ่งเข้ามาหามันอีกครั้ง เฉินเซี่ยงชกหมัดหัวมังกรเข้าใส่ปากของชายคนนั้นอีกครั้ง พลังสายฟ้าที่เขาปลดปล่อยในยามนี้รุนแรงกว่าก่อนหน้า หมัดที่ชกออกไปเกิดประกายแสงสีครามระยิบระยับทั้งยังทำให้ทั่วทั้งสนามต่อสู้สั่นสะเทือนเล็กน้อยฝ่ามือสะเทือนสวรรค์ แม้เฉินเซี่ยงจะชกหมัดออกไปแต่เขายังใช้ทักษะนี้ได้คลื่นกระแทกที่ตามมาจากการจู่โจมทำให้กู่ตงเฉินและวูไคหมิงแอบตกใจเขามั่นใจว่าชายคนนั้นต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนแล้วก็เป็นเช่นนั้น เมื่อหมัดของเฉินเซี่ยงกระทบใส่ชายคนนั้นก็ไม่อาจตอบโต้ได้ในทันทีหมัดของเฉินกระหน่ำเข้าใส่ชายคนนั้นอย่างต่อรวดเร็วกระทั่งผ่านไปเพียงพริบตาหมัดกว่าสิบหมัดก็ประเคนเข้าใส่ใบหน้าของชายคนนั้น หมัดแต่ละหมัดจู่โจมออกอย่างงดงามหากเป็นยามค่ำคืนประกายแสงสีครามเช่นนี้ย่อมงดงามจนน่าประหลาดใจหยุดหวังเสวียนตะโกนขึ้นแต่ก่อนที่มันจะตะโกนว่าหยุด เฉินเซี่ยงก็กระหน่ำหมัดเข้าใส่กว่าร้อยหมัดไปแล้วเฉินเซี่ยงปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของปราณมังกรครามทั้งยังใช้ออกด้วยฝ่ามือสะเทือนสวรรค์แล้วเฉินเซี่ยงก็หยุดอย่างเชื่อฟัง ส่วนชายคนนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะปู้ยี่ปู้ยำกับใบหน้าของมันขนาดไหนแต่เขายังปลดปล่อยแรงดึงดูดออกมาจนทำให้ร่างของชายคนนั้นถูกตรึงอยู่กับที่ไม่ว่าเฉินเซี่ยงจะจู่โจมรุนแรงขนาดไหน ร่างของมันก็ไม่ปลิวนั่นจึงทำให้เฉินเซี่ยงสามารถกระทำกับใบหน้าของชายคนนั้นได้อย่างเมามันทั้งความเสียหายที่ชายคนนั้นได้รับก็น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุด เจ้าผ่านการทดสอบหวังเสวียนโกรธเพราะเฉินเซี่ยงตั้งใจล้อเล่นกับอำนาจของมันแต่มันก็รู้ว่าเฉินเซี่ยงเมตตาแล้วหากเขาผสานปราณทั้งห้าเข้าด้วยกันจนกลายเป็นปราณจักรวาลชายคนนั้นคงพิการไปนานแล้ว ยังไงซะชายคนนั้นก็เป็นนักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่แม้มันจะโดนจู่โจมขนาดนั้นแต่มันยังไม่หมดสติหัวของมันได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อคนอื่นๆเข้ามาช่วยมันมันพลันไอออกมาพร้อมกับฟันอีกหลายซี่ เมื่อหวังเสวียนเห็นชายคนนั้นกระอักโลหิตออกมาพร้อมกับฟันมันก็แอบกำหมัดแน่นก่อนจะหวนนึกถึงเมื่อครั้งที่ห่วงเจอียนเทียนล้อฟันมันจนหมดปากก่อนจะเอาไปโอ้อวดในทุกๆที่เพื่อทำให้มันเสียหน้า เฉินเซี่ยงไม่ได้ใส่ใจกับงานประลองนี้มากนักเพราะตราบใดที่ไม่ได้ต่อสู้ยังไม่ตายก็ไม่มีปัญหาเขาสามารถทรมานพวกมันได้ตามต้องการเพราะพวกมันเองก็ทำเช่นเดียวกันนี้กับนักสู้จากแผ่นดินอื่นๆเมื่อครึ่งปีที่แล้วเฉินเซี่ยงได้ยินมาว่านักสู้ของแผ่นดินราชาเริ่มเลวทรามต่ำช้ามากขึ้นหลายคนพิการและไม่สามารถบ่มเพาะได้อีกชั่วชีวิตนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาโกรธมากเขาอยากให้พวกมันนอนหยอดน้ำข้าวต้ม ให้ไอ้พวกแผ่นดินราชาที่เย่อหยิ่งจองหองได้ประสบว่าการถูกทุบตีจนพิการนั้นเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกวาดสายตาไปยังผู้เยาว์ที่ยืนอยู่อย่างเย่อหยิ่งที่ด้านหลังของหวางเสวียนอย่างสงบก่อนกล่าวถาม ใครเป็นรายต่อไป แต่ข้าขอเตือนไว้ก่อนมือและเท้าของข้าไม่มีตาหากพวกเจ้าพิการก็อย่าได้ตำหนิ ก่อนหน้านี้แผ่นดินราชาของพวกเจ้าก็ทำสิ่งเดียวกัน ดังนั้นข้าจะไม่เมตตากับพวกเจ้าแต่ถ้าพวกเจ้ากลัว ก็รีบยอมแพ้เสียตั้งแต่ตอนนี้ อ้อ ข้าไม่ชอบคนที่หยุดข้าเมื่อข้ากำลังทุบตีผู้คนอย่างมีความสุข การต่อสู้เป็นเรื่องระหว่างข้ากับอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์มาหยุดการต่อสู้ ดูเหมือนกฎเช่นนี้จะมีมานานแล้ว เฉินเซี่ยงกำหมัดน้ำเสียงของเขาแฝงด้วยความโกรธ หากไม่ใช่เพราะหวางเสวียน ตะโกนให้หยุดชายคนนั้นคงพิการไปแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ